สวัสดีครับท่านผู้ชมเมนูวันนี้ นำเสนอครับแกงส้มปลานิลใส่ถั่วแปบครับ ถั่วแปบอันนี้ถั่วแปบนะครับแล้วก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะแกงส้มปลานิลของเราวันนี้นะครับเราจะใส่ถั่วแปบนะครับแล้วก็ดอกแค นะครับอันนี้ก็จะเป็น ใบแมงลักครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแกงส้มทำกันยังไงครับท่านผู้ชมครับเมนูวันนี้แกงส้มครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้น้ำส้มนะน้ำซุปแกงส้มของเรา เริ่มเดือดครับท่านผู้ชมนะ ใส่นี่ลงไปเลยพอเริ่มเดือดใส่ใบมะกรูดครับท่านผู้ชม นะครับเราก็จะตามด้วย ในส่วนของ ถั่วแปบครับท่านผู้ชม ส่วน ตรงนี้นะฮะดอกแคจะใส่ทีหลังเพราะมันสุกไวครับท่านผู้ชมครับ เราจะใส่ถั่วแปบลงไปก่อน ส่วนดอกแคเรายังไม่ใส่เพราะว่าดอกแคจะสุกไวครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ปิดฝาเลยครับท่านผู้ชม ครับ ครับตอนนี้เราใส่ปลานิลลงไปแล้วครับท่านผู้ชม ปลานิลนะฮะหนึ่งตัวเลยท่านผู้ชมนี่ครับ เราก็ใส่ปลานิลลงไปครับท่านผู้ชม นี่ครับ ในขณะที่แกงกำลังร้อนๆท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ครับตอนนี้เราใส่ปลานิลลงไปแล้วครับท่านผู้ชมครับปลานิลกำลังเดือดพักๆเลยครับท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้ถั่วแปบนะฮะก็เริ่มจะสุกปลานิลก็ใส่ลงไปแล้ว ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้น้ำแกงนะฮะน้ำส้ม แกงส้มน้ำแกงส้มก็กำลังเดือดพักๆกำลังอร่อยเลยครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม เมนูของเราวันนี้ครับท่านผู้ชมแกงส้มปลานิลใส่ถั่วแปบนี่ครับถั่วแปบนะฮะ เป็นเมนูของเราวันนี้นี่ครับท่านผู้ชมครับ รับรองแซ่บอีหลี อย่าบอกใครเลยครับท่านผู้ชมครับ เราจะตุ๋นอย่างนี้ให้ปลานิลสุกเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ในส่วนของน้ำนะฮะที่อยู่ในตัวปลาความหวานของตัวปลาก็ออกมา ทำให้ รสแกงส้มก็จะแซ่บขึ้นอร่อยขึ้นท่านผู้ชมครับ นี่ครับถั่วแปบที่เราได้มา ช่วงนี้เป็นหน้าถั่วแปบพอดีเลยกำลังออกท่านผู้ชมครับ เราจะแกงกับดอกแคครับท่านผู้ชม ครับ พอได้ที่แล้วนะฮะ เราก็จะใส่ในส่วนของ ดอกแคลงเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับดอกแค ดอกแคจะสุกไวนะครับท่านผู้ชม นะครับพอใส่แล้วเราก็จะปิดไฟเลยท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับดอกแคถั่วแปบปลานิล นะครับเมนูของเราวันนี้ รับรองครับแซ่บอย่าบอกใคร ตอนนี้ถั่วแปบของเรานะฮะจะเริ่มสุกแล้วท่านผู้ชมครับ ต้องระวังให้ดีเพราะ ในส่วนของดอกแคก็จะสุกไวกว่าท่านผู้ชมครับ นี่ครับพอเราใส่ลงไปนะครับดอกแคก็จะสุกไวนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ดอกแค ครับ พอเราใส่ดอกแคลงไปดอกแคก็จะสุกไวครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้นะฮะ แกงส้มมันโมโหแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะเราก็จะตุ๋นอย่างนี้ไปสักพักหนึ่ง พอดอกแคเริ่มสุกเราก็จะเริ่มปิดไฟครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้ เราก็จะทำการ ปิดไฟ แล้วก็ใส่ ใบมังลักลงเลยครับท่านผู้ชม นะครับใส่ใบมังลักลงไปเลยท่านผู้ชม เท่านั้นเราก็จะได้ในส่วนของ นะ แกงส้มครับท่านผู้ชม เราก็จะได้ในส่วนของแกงส้ม นะฮะ แกงส้มปลานิลนะครับ ใส่ถั่วแปบ แล้วก็ใส่ ดอกแคครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชมแล้วนะครับ ชอบ ก็ติดตามให้ผมหน่อยครับ กด Subscribe ให้ผมนิดนึง เมนูของเราวันนี้นะแกงส้มดอกแค นะครับ กับถั่วแปบใส่ปลานิลครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เราก็ จะทิ้งอย่างนี้ไว้นะสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชม เราก็จะทำการ ตัวนี้นะครับเป็นดอกแค นี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับแกงส้มปลานิลใส่ดอกแคเราก็เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ